วันนี้จะพามาช้อปปิ้งร้าน100 เยนค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง มายุมิจัง Channel สวัสดีค่ะ ทางเข้าร้านก็จะมีพวกขนม ช็อกโกแลต พวกอุปกรณ์ทำเบเกอรี่ค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ อันนี้เป็นพิมพ์ทำไข่ต้มค่ะ ก็จะได้เป็นรูปโดเรมอนโดเรมี่ค่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ อันนี้เป็นตะแกรงกันน้ำมันกระเด็นเวลาทอดค่ะ ใช้ดีมากๆค่ะ จานไม้สวยๆก็มีนะคะ เป็นถ้วยก็มีค่ะ อันนี้ราคาอยู่ที่ 300 เยนค่ะ ก็ประมาณ 90 บาทค่ะ อันนี้เป็นเขียงไม้ไผ่ค่ะ ใช้ดีมากๆค่ะ ที่บ้านก็ใช้อยู่ อันนี้เป็นกล่องแก้วถนอมอาหารค่ะ มีฝาปิดด้วย ถ้วยจานก็มีให้เลือกหลายแบบเลยค่ะ ขวดโหลเก็บอาหารก็สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ มีแบบเป็นฝาไม้ด้วยนะคะ ชามผสมค่ะ เป็นแบบแก้วใส่ไมโครเวฟได้ค่ะแบบนี้ ถาดไม้สวยๆก็น่าใช้มากเลยค่ะ กรรไกรอันนี้ใช้ในครัวดีมากๆค่ะ ทางด้านนี้เป็นรางผ้าม่านค่ะ มีทั้งสั้นและยาว แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆค่ะ ผ้าม่านแบบโปร่งแบบทึบก็มีนะคะ เป็นลายฉลุอะไรก็มีค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ สวยๆให้เลือกเยอะเลย ตะกร้าสานก็มีหลายสีให้เลือกกันเลยค่ะ ใครที่ชอบแต่งบ้านก็มุมนี้เลยค่ะ ตะกร้าใส่ของก็เยอะมากเลยค่ะ มีให้เลือกหลายแบบหลายขนาดกันเลยทีเดียว ถังน้ำนี้พับเก็บได้ช่วยประหยัดพื้นที่ค่ะ ทางด้านนี้ก็เป็นไอเทมของโคคาโคล่าค่ะ ขวดน้ำแบบพกพาก็ดูน่าใช้ดีนะคะ รองเท้าใส่ในบ้านก็มีค่ะ ถุงเท้าและของใช้ต่างๆค่ะ น้ำหอมอโรมาก็มีค่ะ ต้นไม้ฟอกอากาศก็มีหลายอย่างเหมือนกันค่ะ ไม้ประดับกระถางเล็กๆก็มีค่ะ มีเปลยวนแบบผูกนอนด้วยค่ะ เก้าอี้ พวกอุปกรณ์แคมปิ้งค่ะ พวกเครื่องปรุงซอสมาจากไทยก็มีค่ะ ยี่ห้อนี้อร่อยค่ะ ขนมขบเคี้ยวลูกอมค่ะ มีทุกสิ่งอย่างเลย มีแมสแบบใช้แล้วทิ้งแล้วก็แบบเป็นผ้าด้วยค่ะ พวกเครื่องสำอางก็มีค่ะ มีครีมบางตัวใช้ดีมากๆเลยค่ะ สีทาเล็บสวยๆก็เยอะมากเลยค่ะ อุปกรณ์งานแฮนด์เมดก็มีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานเย็บปักถักร้อย หรือว่างานประดิษฐ์ค่ะ ชั้นเหล็กวางของแบบแยกชิ้นก็มีค่ะ อันนี้เป็นตัวหนีบที่นอนและผ้าห่มค่ะ แม่บ้านญี่ปุ่นนิยมใช้กันมากเลยค่ะ ผ้าขนหนูก็มีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มีทุกอย่างให้เดินดูเพลินไปเลยเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่งให้มายุมิจังชาแนลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ